ตามที่ผมนะครับเอาหมายเรียกนะครับของคุณอัจฉริยะนะครับเอามาลงไว้เนี่ยก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับและก็หลายๆคนเข้าใจผิดก็ผมขอตอบในคลิปนี้เลยแล้วกันครับว่าอันดับแรกเลยนะครับว่า หมายเรียกนั้นนะครับคุณอัจฉริยะไม่ได้เป็นคนฟ้องนะครับคุณอัจฉริยะไม่ได้คนฟ้องแต่คุณอัจฉริยะโดนฟ้องครับง่ายๆคือคุณอัจฉริยะโดนตกเป็นผู้ต้องหาครับเป็นผู้ต้องหา เป็นคุณอัจฉริยะและก็รวมกับอีกพวกก็จะเขียนว่าเห็นไหมฮะว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็คือคุณอัจฉริยะกับพวกก็คือแสดงว่าคุณอัจฉริยะกับพวกก็คือต้องบอกก่อนว่าหมายเรียกเนี้ยนะครับโดนทั้งหมด3คนก็คุณอัจฉริยะและอีก2คนไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้เนื่องจากว่าแน่นอนครับว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลที่เขาไม่ยอมให้เปิดเผยชื่อเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยชื่อได้แต่คุณอัจฉริยะนะบอกให้เปิดเผยชื่อได้ก็เปิดเผยชื่อตามนั้นได้ครับว่าทั้งหมดคือหมายเรียกอันเนี้ยนะครับหมายอันเนี้ยทั้งหมดอ่ะจะโดนทั้งหมด3คนละกันนะครับหนึ่งในนั้นก็มีคุณอัจฉริยะและก็หลายๆคนก็มีคิดไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะใครเป็นคนร้องอันดับแรกนะครับผมต้องบอกก่อนไม่ใช่คนบนเรือ ไม่ใช่คนบนเรือแน่นอนครับคนบนเรือไม่ได้เป็นคนกล่าวหาในหมายเรียกนี้นะครับไม่ใช่คนบนเรือ 100% ไม่ใช่คนบนเรือนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คนบนเรือเพราะตามที่ข่าวเนี่ยคนบนเรือเขาก็บอกแล้วว่าตอนนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดลุงอัดไปฟ้องตรงต่อศาลเมื่อไหร่เขาจะฟ้องดำเนินการทันที แต่ก็พอลุงอัดไปฟ้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้อัยการฟ้องก่อน ก็พออัยการไปฟ้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ศาลตัดสินก่อนก็คงต้องรอเขานะครับเพราะว่าถ้าเกิดศาลชั้นต้นตัดสินเขาอาจจะบอกว่ารอให้ศาลอุทธรณ์ก่อนพอศาลอุทธรณ์ตัดสินก็จะบอกว่ารอให้ศาลฎีกาก่อนหรืออาจจะไม่กล้าฟ้องเลยอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่รู้ไม่ทราบว่าเพราะอะไรด้วยเหตุผลอะไรแต่ที่แน่ๆไม่ใช่คนบนเรือแน่นอนนะครับหมายเรียกอันนี้นะครับไม่ได้มาจากคนบนเรืออันดับที่2ก็คือหมายเรียกอันนี้มาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่าก็ไม่ใช่อีกครับไม่ใช่มาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับมีการนะครับออกหมายเรียกคุณอัจฉริยะไปเนี่ยก็คือที่สน.พหลโยธินกับสน.ประชาชื่น2สน.เนี้ยนะครับมีการเรียกไปแล้วแต่ คุณอัดเองก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรคือไม่ให้ข้อมูลในชั้นสอบสวนแล้วรอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฟ้องตรงต่อศาลนะครับส่งฟ้องเลยก็ยังไม่มีการส่งฟ้องครับก็ยังไม่มีการส่งฟ้องยังเงียบกริบอยู่นะครับตามที่คุณอัดแจ้งมาก็คือว่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยนะครับมีการส่งฟ้องมีการออกหมายเรียกมานะครับในการแจ้งข้อหาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ตำรวจ21ท่านอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับที่สน.พหลโยธินกับสน.ประชาชื่นเนี่ยก็ยังเงียบอยู่นะครับยังเงียบอยู่เพราะยังไม่มีการส่งฟ้องศาลใดๆทั้งสิ้นก็คุณอาจก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะส่งฟ้องศาลก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะส่งฟ้องศาลเลยส่วนหมายเรียกอันเนี้ย ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า คนที่เป็นผู้กล่าวหานะครับคนที่เป็นผู้กล่าวหาเนี่ยเป็นใครเพราะก็อย่างที่บอกว่ากฎหมาย PDPA มีเรื่องของ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปเปิดเผยข้อมูลของเขาได้นะครับ เพราะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวเขาเขาไม่อนุญาตให้เปิดเราก็ไม่สามารถเปิดได้แต่บอกใบ้เป็นในๆได้ว่านะครับคนที่ฟ้องหมายนี้นะครับคนที่ฟ้องแล้วคุณอาจโดนหมายเรียกนี้นะครับเป็นแมวสาวสุดสวยนะครับเป็นแมวสาวสุดสวยเท่านั้นเองนะครับเป็นแมวสาวสุดสวยบอกได้แค่นี้ครับว่าเป็นแมวสาวสุดสวยเพราะฉะนั้นให้ทุกคนทำความเข้าใจเลยนะครับว่าหนึ่งก็คือในหมายเรียกนี้ลุงอัดนะครับคุณอัจฉริยะของเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนฟ้องนะครับคุณอัดเป็นผู้ต้องหาด้วยซ้ำนะครับคุณอัดเป็นผู้ต้องหาด้วยซ้ำโดนหมายเรียกเพราะว่า ในหมายเรียกเนี่ยบอกให้ไปรายงานตัวก็คือไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจวันที่4แต่คุณอัดติดธุระวันที่4ก็เลยขอไปวันที่5นะครับวันที่5ตุลาคมนะครับวันที่5ตุลาคม2565เพราะฉะนั้นก็คือหมายเรียกนี้นะครับคุณอัดเป็น คนโดนหมายเรียกนะครับคนโดนหมายเรียกแล้วก็ที่สำคัญคือคนบนเรือหรือตำรวจเนี่ยไม่ได้เป็นคนฟ้องนะครับคนฟ้องคือแมวสาวสุดสวยนะครับแต่เราไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ก็ให้ทุกคนทำความเข้าใจตามนี้ส่วนใครที่อยู่ใกล้นะครับใครที่อยู่ใกล้วันที่5เวลา 10:30 นเนี่ยก็อยากจะไปให้กำลังใจคุณอัจฉริยะนะครับที่โดนหมายเรียกมานะครับที่โดนหมายเรียกมาที่โดนหมายเรียกมาแล้วก็อีกพวกอีก2คนนะครับที่โดนหมายเรียกมาก็สามารถไปให้กำลังใจได้ที่สภ.นนทบุรีนะครับอันนี้ก็คือทำความเข้าใจตามนี้ครับก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะมาอัปเดตให้ฟังครับผม